ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องทองใสพารวยนะครับมื้อนี้นะครับแอดก็ได้มีโอกาสได้เดินทางมาทางนี้นะครับ มา เห็นพ่อ ท่านหนึ่งนะครับ คุณพ่อ เพิ่นมีสูตรนะครับ ก็คือคุณพ่อดวงเฮงนะครับ สูตรคนดวงเฮง นะครับ เอาสูตรพ่อดวงเฮงนี่เพิ่นเฮงขนาดใดเดี๋ยวแอดจะพาเข้าไปเบิ่งนะครับมื้อนี้ สูตรคนดวงเฮงนะครับ เข้ามาแล้วหลายงวดว่าซั่นเป็นที่ ซาลือฮือฮากันนะครับ แล้วคุณแม่เพิ่นก็เลยพามาเนาะครับเนาะเอาเดี๋ยวแอดพาเข้าไปเบิ่งกับ FC ทุกท่านครับครับ เข้าไปเบิ่งพร้อมๆกันนะครับ คุณพ่อเอาสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ คุณพ่อโอ้อยู่บ้านพอดีนะครับ นี่ครับคุณแม่ท่านนี้ที่แม่บัวกำลังนวดให้อยู่นี่พาแอดมาเนาะครับเนาะ เพิ่นว่าเป็นที่ซาลือฮือฮากันนะครับ คุณพ่อเพิ่นมีสูตรเด็ดนะครับ สูตรคนดวงเฮง นะครับ เพิ่นได้มาอยู่เรื่อยๆบัดนี้เพิ่นก็เลยอยากแบ่งปันเนาะครับเนาะแอดก็เลยได้มีโอกาสได้มาถ่ายทำ ลงให้ FC เบิ่งนะครับ เดี๋ยว เบิ่งสูตรนำคุณพ่อเนาะครับเนาะ
อื
โอ
ม้
คุณพ่อได้มาหลายงวดแล้วติครับ
แล้วมันก็
ครับ
เพิ่นซาเพิ่นลือกันยังไง
ที่สบาย ก็ไม่ได้ฝัน
เฮ็ดจังไดเนาะค่อยสิได้ไป
ก็ไปรักตอนขึ้นก็ฝันว่า
เห็นคุณพ่อเนาะวันนี้ว่าซั่นน่ะจังว่าผม
ว่าบวกน้ำ มีแต่กูก็มันขาหวานก็เจ็บออกเจ็บออก
ให้คุณแม่เพิ่นพามานะครับ
ที่นอก
มาก็ว่าไป สังคมอยู่ว่าซั่นว่าก็เลยได้ท่า
ที่นอกฝันว่า มีป่าบวกหนึ่ง
เป็นสูตร
บ้วนงาบงาบอยู่วันย่าเอ็นจังไดจังมาจะใส่พะนะมาแล้วมาว่า
เอาบ่หลายตัวตัวนี้ครับคุณพ่อนี่บ่ครับในงวดที่ผ่านมาพ่อ
มึงก็ไปกวด
ครับนี่งวดผ่านมาไทยเพิ่นเบิ่งเนี่ย
เลขคอยได้กวด
ไปออกอยู่
นี่ครับบ่หลายตัวนะครับเด้อ
ท้องให้เขาหมดทุกตัว
ไปออกอยู่อันนั้น
มันนี้
โอ้
ไปออกอยู่
เลยว่า
ที่ว่าเอา
บ่ดก
กูให้มึงแล้ว
ไปออก
ดง
มึงเอา
อยู่วัดป่าดงนะเพื่อนเมื่อนั้น
ตัวใครมา
ครับ
แม่นบ่ครับ
อีกเลย
นี่ตัวนี้ครับนี่ตัวนี้
สูตรนี้เลยแม่นบ่ครับ
ก็ร่มมันใจน้ำเขา
นี่ครับตัวอย่างนะครับ ซึ่งก็ไปตรงกันกับดงนาเพื่อน
แต่ว่าบ่ได้เอาสมมุติไป เพิ่นถามซื่อก็เลยบอกตามนั่นซื่อ
นะครับ ตามสูตรนี้เลยแม่นบ่ครับ
ครับ
อ๋อเข้า02นะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับ
02กับอันนี้ยัง
วิ่ง
96
6 กับ 0 นะครับ
กับ 96 กับเขาอยู่ครับ96กับ
โอ้69นี่ไปเข้าตัวกลับเนาะครับเนาะ
96 ครับนี่
เข้าบนเข้าล่างมุตตสนี่คุณพ่อ
เพราะว่า
สองงวดแล้วเด้เขาบนล่าง
เฮากลับวัดตัว
โอ้สองเข้า บนล่างสองงวดซ้อน
เฮ็ดมา
สองงวดก่อน
โอ้ มา
ครับผม
ถือมาได้2 ปี 3 ปีแล้วตู้งวดตู้งวด มีพลาดงวดหนึ่งแล้วเพราะว่าเราบ่เอาแปดใส่เราหันเราออก
มันเข่าอยู่แต่เราบ่เอาออกเราเอาออกกับ03เรา
ครับผม
แต่ว่ามันหลายตัวเรา
เอาออก
ครับผมแม่พลาดงวดเดียว
ออก
เพิ่ง
สองงวดเราบ่เอาเข่า
งวด 58
เราบ่เข้า
ครับผม
เพราะ
เฮ็ดได้อยู่แต่เราบ่เอาเข่า
ตัดออกก็ซื้อ ครับผมโอ้ยสูตรนี้คือแน่นอนเถอะวะ
มันบ่ได้อันบ่เอาเป็นหลักจังซี่นะสมมุติว่าเฮาซื้อเป็นหลักที่เขาทุกงวดจังซี่นะ
ครับถ้าซื้อหมดนี่คือเขา
สมมุติว่าเฮาได้หกนี่จังซี่เฮารูดเลย
ทุกงวด ครับผม
ตัวนี้มันประจำอยู่แล้วนี่ถ้ามันออก06แล้วก็04 03 02บ่เกินนี้ออกเป๊ะ
ครับผมเข่า 02 ตรงๆ
ถ้ามีศูนย์งวดนี้ก็คือ03 05 07 09
ครับผม โอ้มี งวดนี้คุณพ่อเด่น3เด่น0เด่น2มันบ่ครับ
ครับ นี่แหละ
นี่ครับงวด16นะครับอันนี้งวดวันที่1นะครับที่ผ่านมานะครับ เขาบนเขาล่างเลยนะครับ02เข้าตรงๆนะครับ
ครับ
ส่วน6996นี่กลับ
เขาโตกลับครับ
เข้าตัวกลับนะครับกับ
แต่ว่าบ้านเฮานี่มันซื้อแล้วกลับเบิดทุกคนนั่นสินะ
เขาคือเก่านะครับ แมนครับกระทั่งกลับทั้งบนล่างไว้เนาะครับเนาะ
ครับ ครับครับ
แพ้ไตบ่ล่ะเงือแห้งบ่นี่ บ่ อันงวดที่สองกับงวดภาคเป็นได้บริษัทบนล่างหั่นน่ะ
ครับ นี่ครับนี่คุณแม่อีกท่าน
มาที่สอง
โอ้ยมาทายหยังกละนั่งมาอันธุระ
หนึ่งนะครับเพิ่นแนะนำมา <laughs> เพิ่นแนะนำมาเพิ่นแนะนำ
อ้าวนี่
ขายรถบ่เบียงดอกบ่เบียงตามเพิ่นแล้ว
เพิ่นแนะนำนะครับ เพิ่นแนะนำขอบคุณหลายๆนะครับเด้อคุณแม่ครับที่แนะนำ
ไปอยู่ไกลอยู่บ้านน้องบัวได้บ้านพี่น้องบ่นี่ล่ะ
ให้มาหาคุณพ่อ
เนี่ย
ครับแม่นครับผมอยู่ใกล้ๆนี่เด้ครับ
อยู่
ว่า
ผม
ไกลเด้
ไกลซื่อๆนี่เด้อ
บ้านน้องบัว
บ่งวดก่อนนี่เจ๊ตังกับผู้ใดบุคคลผู้ใต้ว่าตู้เสียเลี้ยงอันนี้
นี่ครับ
เอาผู้ใดบอกนั่น
คือบ่เอาเพิ่นน่ะ
นั่น
เพิ่นก็เลยเอาก็บ่ได้เอาอันนี้ไปนำดอกเพียงแต่ว่าเฮาบอก
ครับผม
แม่เราสิเฮ็ดหยัง
ซื้อแต่61ฮอด69งวดนี้บอกคือว่าเลขงวดนี้มันดับ4 งวดก่อนดับ 7
ครับผม งวดนี้ดับซีนบ่ครับ
อันรับอีหลีเด้
โอ้
ครับ
ดับสี่ติ
งวดนี้ดับซี
งวดก่อนดับ7
นะครับ
เบอร์โทรบ่ได้จักดอกกันบ่โทรหาผู้อื่น
โอ้
บอกเพิ่นแน่เลขตู้
เอาบอกจังไหนอยู่ในนี่บ่รู้
มีเงินบ่สั่นเดี๋ยวผมสิบอกเบอร์ผมโทร
มีครับมีเงินอยู่ในนี่มี
นะครับ
ว่าซั่นก็เลยว่า
เอาหันงวดว่าหันบ่นี่
คนดวงเฮงนะครับ
เพิ่นสั่งของว่านะเออ
มีงวดว่างหันงวดว่างหันเอาไหม
คืองวดนี้เด่น
ตู้อันเท่าอีหยังอันอำเภอเพ็ญนี่แหมเท่าอีหยังเนาะ
ครับกับมี ถ้า 3 มา 31 32 35 36 37 38 39นะครับ
บีบแล้วก็ยังมันบาย มันบายแห้งบายเจ็บ
ครับ
โอ้ถ้าศูนย์มานี่
ปีนี้
ปีไก่จนว่าเล็ก
หน่อยตัวนี้ครับ
0 03 05 07 09
เฮียนย้ายกัน ปีไก่กันปุ่มละโลปีนี้บ่เป็นเลย
นะครับถ้าศูนย์มาคือ
บ่ ใบนุ่มใบนั่นอยู่
03
คือซุ่มนวดนี่ เราก็เว้าแล้วจ้ะ
05
บายนุ่มดีคือหยัง
05
บ่อัน
บ่ตอนนวดเฮานะ
07
ยามเฮานวดเฮานะนุ่มดีดี
09
เนี่ย บ่มีแก้มได้ดิ มีแห้งซ้ำอันนั้น
ถ้า2มานะครับ
ซุ่มเฮ็ดแห้งซุ่มบ่เคยบีบ
25
มาจึกเขา
ครับ
ออกมาเถอะ
25 26 27 28 29นะครับ
ครับ เน้นอยู่ที่25กับ28 29ตัวนี้
จมแล้วนะยิ้มมันเป็นดู
25กับ 29มันมาครับ
ครับตัวเน้นมัน29เด่นเนาะ
เอาแต่ยานวดเจ้าของอยู่พอ
25 29นี่มันมาครับ
ครับ
25
คือบ่เห็นแม่
29ถ้าสามมาได้ครับเน้นตัวใดครับคุณพ่อ ถ้าสามมา
3 35นี่เด้35 38ครับ 35 3
ถ้าสามมา35กับ 38 นะครับ
อยู่บ้านหนองย่างสิว่า
บ้านน้องบัว
บ้านหนองบัว โอ้บ้านหนองบัว ค่ะ
บ้านอัน ที่อันเอาอีจ้อยน่ะ
บ่ มันคืออยู่ใกล้กันแท้
บัวก็เลยรู้จักเขาบอกจ้อย
ครับ ถ้าศูนย์มาได้ครับคุณพ่อ
ศูนย์มากก็ตี 05 กับ 09ครับ
ถ้าศูนย์มา ถ้าศูนย์มา05กับ09เนาะครับ
07นี่ว่า
07มันหลายตัวคือว่าเน้นนี่คือเขาเน้น02มาหั่นนี่ศูนย์มา04กับ02
เก็บบอกไหม อืม ไอ้เก็บบอกนะ
เอาอย่างละสองตัวนี่ก็เหลือกินแล้ว
เปิดสอบนี้มัน
ครับผม
คัน
เน็ตโลด
ซื้อหลายมันหมดหลาย
แต่แม่นนั่น
โอ้อันนี้สามตัวมั้งครับนี่
ซุ่มบีบธรรมดามัน
ครับ
เจียง
โอ้
สิได้ห้องอยู่เด้
มันปวด
คุณพ่อมีสามตัวให้พร้อมนะครับ
75 5
อันนั้นตอนโคตรเส้นออกดังกุดกุด
570 กับ 528
นางพูดเราเขาไม่ออกเลยน่ะ
ดังกุดกุด
570นะครับ
เรียกกับว่างานการก่อสร้างแต่ว่ามันมาเสียบเป็นเอียง
570
เป็นหยังคือจังว่าเลขสามตัว528มือนั้นเขาจูดบังไฟเสียงบังไฟน้อยๆมาตกในหน้าบ้าน
5 2
จังมาแต่ไส
อ๋อครับผม
ไม่บาหรือเบอร์หยังคน <laughs> บังไฟน้อยๆชุ่มจี๊ดปังแต่ว่าใหญ่เติบรุ่น
บ้านนี้เห็นคุณพ่อได้เขียนลงบ้านเลขที่บ่จ้ะ
ครับบ้านเลขที่28
อ๋อ
บ้านเลขที่328แต่ว่าเฮียนเป็นหารวะก็แล้ว528ปรากฏว่าคาดว่า
ค่ะ
คาดว่าเนาะครับเนาะส่วน
<laughs>
สามตัวนี้คาดว่านะครับแต่ว่าสองตัวนี้เป็นสูตร นะครับ
เป็นครับเป็นสูตรอันนี้
สูตรแท้ๆเลย บัดนี้คันสมมุติว่าให้คุณพ่อเน้นสองตัวนี่สองหางนี่จะมักตัวได้หลายกว่าครับ ถ้าสองตัวให้เน้นหลายๆสองหางนี่ครับ จะมักตัวได้หลายครับ
เบิดเลย เบิดเลยบ่
บ่สองตัว
บ่ครับสมมุติว่าสองตัวนี่
บ่เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วว่า
ครับผม
เลขสองตัวนี่มัดในจำนวนนี้ให้เน้นสองตัว
ในจำนวนนี้ ให้แม่นครับผมให้เน้นสองหางนะครับ
เออ ให้เน้นสองหาง
คุณพ่อมักใส่หลายกว่าครับ
25กับ70ถ้าเน้นสองหาง
25กับ07นี่เนาะครับเนาะ
07เนี่ยมันเป็นคู่กัน ถ้าออกไปวางที่ละนี่
ครับ
ย้อนหลังมาเป็นที่เด้
อ๋อ
ถ้าข้างบนออก25ข้างล่างออก07นี่นะ มันจะมีสมมุติย้อนหลังพร้อม
อ๋อครับผม
เครียด
ครับ
ครับผม
บ่แม่นว่าเฮาเฮ็ดเฮาก็หาเบิ่งว่า
เขาอันนั้นเลขอยู่
แต่ว่ามันคนละเน้นล่ะนี่อันที่ว่าเน้นไปเนี่ยมันบ่เน้นกับอันนี้เด้แต่ว่าตัว
อันรางวัลที่สามเลขท้ายสามตัวมา
ครับผม
นี้แม่นอยู่เน้นตัวเก่าอยู่นี่
แน่นอนเลยบัดว่าเตรียมตัวเลยพวก
ครับผม ก็คือ
นำเที่ยนบัด
07นี่เนาะครับเนาะ
ถ้าว่า ถ้าศูนย์มาอีดีก็คือว่า
07 จะมาคู่กันกับ
0 กับ 25 25 ครับตัวเน้นนี่แหละ
25นี้เลยเนาะครับเนาะ
ถ้ามันออกคู่กัน
ครับผม
บางนึงอัน ก็เน้นไปแล้วก็ยังคิดพ้อนำคนเด้ธรรมดา61มันสิมากับคู่กันกับ96เด้69เด้ เลข
ครับ
มันปัดมา <laughs> เนี่ย
มาเป็น02ซ้ำซัดเดียวครับ
แต่ว่ามันก็ถืออยู่ดอกตัวนี้ว่า
ครับเข้าตรงๆได้เว้ย
บนล่างนะ
งวดนั้นมันจะออก61กับ69
อืม69
ครับ ปีกาย
ว่างวดก่อนเฮาอันฝากงวดนี้ไปเฮาได้บุญล่างแล้วมันมีตัวใดเนี่ย
เอาตัวนั้นตั้งฝันได้12มัน
เออ
อ๋
<laughs>
เออ 12มาได้
อ
เว้าซื้อได้ล่ะ
ครับผม
ตัว 12รถน้องชายนี่212มารถ
ครับผม งวดก่อน
มันทิ่มกุญแจให้เอาขับเอารถเจ้าว่าซั่น ก็เลยซื้อ12 ครับ
สวยซ้ำนี่ล่ะ
ครับผม โอ้ยแน่นอนเนาะครับเนาะ
ย้ายมาพอดี ไปเอารถ12เจ้า
ได้ 12นี่ได้เป็นเลขความฝันแล้วอีกตัวหนึง
เนี่ยได้หลาย
ครับ
ได้สูตร
บ่ได้หลายดอกงวดละ 9,000 8,000
ตัวนึงได้สูตรตัวนึงได้ความฝัน
ครับผม
หักค่าเส้นเขา
มันออก
ปวดเนาะครับเนาะเขา
ซื้อ
ค่ะดีก็
อยู่เรื่อย เอางวดนี้ไก่เขา
งวด
ไว้
ตรงๆแม่นๆ
เฒ่า
06 นี่
อีกครับ
ปานนี้แล้วมันจะเป็นหยังกิน
งวด 06 รูดหลัก6คือกัน
เทวดาเพิ่นซอยซ้ำนี่
ครับผม
แต่ 60ฮอด 69คือกัน
ก็นับว่าบุญผลาแล้ว
ครับ
แต่มันเน้นมันเข้าตัวกลับ
เฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่ได้มันโรคภัยหลาย
มันเข้า
ครับผม
แล้ว
06มันมา
ครับ
แต่ว่าผิดงวดนี้แหละมันบ่ได้ฝันลัทธินั่น
นี่นะครับเด้อ ในงวดนี้นะครับ
งวดนี้ก็ว่ามันเข้าเลยนี่ก็เห็น
เอาก็ยังว่าได้กบเมื่อคืน
ยายเราก็ซื้อแล้วแน่แล้วล่ะบ่แม่นว่าเฮ็ดซื่อๆเด้เฮ็ดแล้วซื้อพร้อมนี่ซุม
ซื้อพร้อมซื้อเองเลยมันบ่ครับ
ครับซื้อเอาเองเลยเพราะว่าตั้งแต่ก่อนนี่เจ้ารู้บ่ว่าเฮียนผมนี่แต่มุงหญ้าเด่นหม่องนี่ก็มุงหญ้าเด่น
จัดเองเลยเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับผม
อันปลูกไม้ก็มุงหญ้าเด่นเอาไม้ไผ่มาเฮ็ดเด่น
ค่ะ
อันน้ำมันนี่ก็บ่ได้แอมเด่น
ไม่ใช่เรื่องถึงเลขบ่เนี่ย
โอ
มีแต่เงินเลขเบิด
รถ3 คัน
้ครับผม
มอเตอร์ไซค์ให้ลูกให้หลานครบหมด
พูดน่ะ ได้ย้อนเลขอย่างเดียว
อันนั้นก็ถือเลขกันซาเล้งขี่มาหัน
ครับผม จากอยู่มุ่งหญ้าจนได้มุ่งดีปานนี้เนาะครับเนาะ
แม่นเบิดครับแอมปูนแอมหยังไปเบิด
ทั้งสองหลังนี่เงินเลขเบิดเลยแมันบ่ครับ
อันสองหลังนี่บ่ทันได้เฮ็ดหลังนี่
กำลัง
ครับ
อืม
เก็บไว้
เฮ็
ครับ
อยู่
ดแต่หลังนี่ไว้นี่
พูดน่ะโอ
ฮอดให้หลานอยู่พุ่น
้ยคือปวดแต่
อันทั้งหลังเบิดแสนกว่าอยู่ดอก
เอาย่ายกันมันย่าย
ครับผม
เก็บได้ย่ายก็สิได้รถเป็นคันหมดเด้อ
งวด 07 นั่น
ครับผม
ได้นำกันทุกวันเนาะ
งวด 07ได้ 80,000แต่ว่าบ่ถึงแสนนึงเสียเด้
พูด
บ่
ครับ
ครับบ่ฮอดเงินแสน
คันหวังเกี่ยวแสนบ่ได้ดวงเพิ่นให้อยู่ระยะนี้
โอ้ดวงอยู่ละหลักหมื่นโอ้ย7-8 หมื่นอยู่เรื่อยดีแล้วครับ
40,000 30,000 20,000
ค่ะดีแล้วค่ะ
งวด
7-8 หมื่น 3-4 หมื่นอยู่เรื่อย
มันออก 35
40,000
ค่ะ
งวดมันออก35เว้ากันอนุญาตคุณพระคุณเจ้ายังฟังมาใหม่ฝันว่าเราสีทางน่ะ
อืม
สีใหญ่นี่
ว่าหันก็ได้ว่าหันก็ได้
ครับผม
งวดนี้แล้วฟันว่าสี่ปากเลย
<laughs>
ว่า
อืม
วันนี้ฝันว่าสีปากคิดว่ามันแปดหยังซั่นดอก
จักแล้วก็อันคันรู้จักวางซั่นก็บ่เฮ็ดแล้วนอกนี่ซื้อแม่มเอาซั่น
3
บ่แม่นมันสิมี
เนาะ
ระยะเขาอยู่ในหันบ่ซั่นเด้
ครับแต่ว่าถ้าเฮาเอาไปแล้วแม่นบ่ซื้อก็ปันดีเลขชุดที่ว่าเฮ็ดนี่
เลขสูตรนี่มันบ่ครับ
เขาเจ้าเขียนให้เพิ่นไปโอ้ยนอนอยู่นำฝันดีดีเพิ่นว่ากันจังซี่นะ
เมื่อก็ฝันเมื่อคืนพี่สมัยตายรับไปฝันว่า
เพราะว่า ยายนี่พี่น้องเราตาย เราก็บ่ใครได้มาปานใดก็เอาไปตั้งมื้อที่แรกก็ซื้อนำกันนั่นล่ะ
ครับผม
แล้วมาฝันว่าเมื่อคืนเอากบอยู่น้ำบวกเลาะข้างบวก กบกำลังพ่อพ่อขาหวานอยู่กำเอากำเอาโอ้ยว่ามัน ว่ามันเข้าแล้วล่ะอีน้องกับฝันเกี่ยวข่อยไม่ใช่
ได้ เอาแล้วฝันได้คือ
ฝันว่าบวก
เลขแล้วเขาแล้ว
น้ำคอนเราป่ารัวรัวอยู่ข่อยละกวดเขามากวดเขามาให้เขาหมด
เอาแล้วครับสันครับ แต่ว่าที่แน่ๆก็คือเน้น25กับ07นี่หลายเนาะครับเนาะ
ครับ
แต่ว่าที่วงกลมให้นี่ก็มี 2 4 6
กวดเขามา กวดให้เขาหมดทุกตัว
7
แล้วบอกเขาว่า
7หางนะครับ ที่วงก
มันหมดข้างว่าหมด
เออ
ลมให้มี 7หาง
แล้วเอาหมดข้างว่าเอาหมดแล้ว
แต่ว่าเน้นหลายที่สุดคือ 25กับ 07 นะครับ
ที่ผูกซออัน
เออ
ปากไข่เมียมาสั่นว่า
07 ครับผม
งานเข้ามา
ที่แม่นนั่นบอกมันเศร้าจงไว้ตรงนี้เด้
ท่านถ้ามันเก่าตัวอื่นก็
เพื่อเป็น
อเลข
แล้วไปแนวเฮา
จังบุญคือเก่าแต่ว่าก็
เออ
มันเศร้า
ที่แน่ๆก็คือจัดหมดนี่ให้ดีเนาะครับเนาะ
ซื้อเบิดเลยกลับพร้อม
จัดหมดนี้นะครับกลับไว้พร้อมบ่กลับบ่ถึงขันบ่หลายหาง
<laughs> แต่ว่าแล้วแต่ผู้ที่มักซื้อตัวใดแล้วในหันว่าจะซื้อเรียกซื้อเอาก็ได้
ครับ
คือทุกงวดเด้
แต่ว่ามันบ่ถือ
ครับผม
เรียกซื้อคัน
กะ
คือจะ
มันว่าคันเรียกซื้อว่าถือก็จะว่าอันนี้ว่าแม่นเด้
บ่
เอา
อแม่น
ครับ
มันก็ว่า
เด้อ
ปฏิว่าเอ้าสูตรเพิ่นก็เรียกอยู่
บ่ได้
เออ
แต่ยังคือบ่ได้สาเหตุที่บ่ได้คือ
แม่นเด้อ ยายบอกเลยว่า
บ่จัดเบิดนะครับ
เด็ดเลย
มันบ่แม่นซั่นคนบ่มีดวงอะนะ
เออ
แม่นครับผู้ลางคน
เนาะ เออเอา
เอาไปแล้วก็
ลองมึงแต่แล้วแต่ลูกอยู่เฮียนเนี่ยเขาก็บ่ซื้อนำได้เด้
บ่ได้จัดเบิดก็มีนะครับ
อียานางหิวขนมเย็นอยู่นี่
คนมันไม่ดวงเนาะพอเนาะ
ครับ
ก็ไปน้ำกันจุงนะเพื่อน มันไปเขาส่วงมันก็ได้เลยเบิ่ง
002รถดิ
เออ มันได้เงินเฮียเก็บเฮ็ดก็ได้ใบเศร้า
บอกขี่
อืม
ก็เว้าให้
รถไปนำกันอยู่เด้
เออบอกเท่านี้อยู่นี่
เอา รถเฮา2 20 02นี่ล่ะบางทีมาฮอดบ้านมื้อวันมาถือบ่ยายเนาะนางบ่ <laughs> บ่ถือ
อุ้ย
เป็นน้ำดวงเนาะครับเนาะอันนี้ก็ได้เป็นน้ำดวงคนเฮาจะได้ครับ
ยังได้คักตัวแม่นบ่
แต่เขาบักกันอ้วนอยู่นั่นเขายังว่าเอาของสอง
ครับได้แท้ๆก็ยังบ่เอา
ยายก็เอาไปให้เห็นจังซี่ล่ะ
เป็นน้ำดวงนะครับ
โอ้
เขามักสิคอยติดตามมาเขา
เอาก็
ก็เลย
มันมือใหญ่
ค่ะ
ขอบพระคุณหลายๆนะครับคุณพ่อที่แบ่งปัน
ครับครับครับ เออ
เห็นไหมค่ะพ่อแม่
แนวทางให้ ไปฝาก FC นะครับเนาะ
บ้านนี้ เลขโทรเอาแล้วบ่
มันก็คือมันเลยแม่
ยังครับยัง
เออเลขโทรคันที่เอา
เขามือใหญ่
เดี๋ยวเลขโทรกะเดี๋ยวแอดจะเอา
ก็เอาใส่เอาใส่
คันมันเน้นทั้งล่างนี่โอ้ย
ลงให้ อีกที่หลังนะครับ
มันบ่เอา
เขาบ่ได้ว่าบ่ได้ว่า
ถ้าได้โชคได้ใช้มากก็ติดต่อมาหาแอดได้ครับเด้อมีน้ำจิตน้ำใจน้ำชากาแฟให้คุณพ่อเนาะครับเนาะ
ครับครับ
มันมีเงินยิ่งเนาะ
ให้เขาอีกคือเก่าเด้อครับเด้อ FC ทุกท่านครับ
บ้านสะอาดร้านน้องเมียอยู่หั่นล่ะบ้านสะอาดอยู่หั่นล่ะน้องเมีย